วัดกำลังอัดเครื่องยนต์ของพี่ขวัญครูมวยอักษรพิษ ใครใกล้เคียงก็รอดจากการโดนอัดทายไม่ถูกโดนพวกมึงแกล้งกู ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไมล์ว่าจะสูงวัดได้ถ้าใจถึงครับ รายการนี้เราจะมาเช็คความฟิตปังของรถไมล์สูง ผมโก้ครับจาก Street Doc เลวยันเงาครับ เราจะมาพิสูจน์ว่ารถไมล์สูงกับน้ำมันเครื่องธรรมดา กับรถไมล์สูงที่ใช้น้ำมันเครื่องที่ผลิตมาโดยเฉพาะความแตกต่างมันจะเป็นยังไงแขกรับเชิญของเราใน EP นี้ครับพี่ขวัญ Truck Only สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก้ครับ
ไม่ได้เจอกันนานวิ่งไปแล้วกี่กิโล
ประมาณ 170,000 แล้ว
อ๋อนี่คุณแข่งรถด้วยนี่คุณแข่งรถโหวิ่งไปสนามแข่งไกลเหมือนกันนะรถไมล์สูงคันนี้จะถูกพิสูจน์ครับกับน้ำมันเครื่องที่ถูกผลิตมาโดยเฉพาะแต่วันนี้ในเกมของเรามันต้องมีความเร้าใจครูมวยอักษรพิษครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
เอ้ย ฟิตมาจากไหนวะเนี่ย รถคันนี้วิ่งไป 170,000 กิโล มันก็มีเขาเรียกว่าอาการเหนื่อยนะ มันก็ต้องมีแผ่วลงกันบ้าง วันนี้วัดกำลังอัดของเครื่องยนต์ของพี่ขวัญ คันนี้ไอ้ที่พี่ว่าวิ่งดีอ่ะ มันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้ได้หรือไม่ วิธีวัดก็คือ ผมจะวัดไป2รอบ รอบแรกคือเอาแบบที่พี่มาเลย ของเหลวในเครื่องยนต์แบบนี้ ทุกอย่างแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนไปใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องที่ผลิตมาสำหรับรถไมเลจสูงๆเข้าไป เราจะมานั่งดูกันว่าพี่หรือผมทายใกล้เคียงกันมากน้อยขนาดไหน ใครใกล้เคียงก็รอดจากการโดนอัดไป คนที่ทายถูกยังได้ของรางวัลจาก Dynamic Commonrail 15W40 จาก PTT Lubricant กลับบ้านไปด้วย คนทายไม่ถูก โดนไปวัดไดโน่กันดีกว่า เดี๋ยวให้ครูมวยอักษรพิษศิษย์ Dynamic Common Rail ผมขับไปไปขึ้นรถขับไป กลับมาแล้วถึงเวลาที่ต้องทายแล้ว ผมมีโจทย์ให้พี่เลือก3ข้อคำตอบนะ
อืม
A B C ข้อแรกเนี่ย
อ่า
ขึ้นนิดๆหน่อยๆข้อที่2เฮ้ยขึ้นสมเหตุสมผลเว้ยเฮ้ยแต่ใช่เปล่าทีมงานแต่งตัวเลขมาเปล่าส่วนข้อที่3เนี่ยขึ้นบ้าอะไรเป็นร้อยมั้งบ้าเปล่าอย่างนี้ไม่ต้องขับรถแล้ว ข้อ C นี่ตัดทิ้งไปเลย
ใครเอาบีเอาบี
B
บี
B นะผมเลือก A ผมว่ามันขึ้นนิดนึงยังไงก็ดีผลิตภัณฑ์ Dynamic Commonrail 15W40 จาก PTT Lubricant ใส่เข้าไปเนี่ยเครื่องยนต์มันกระฉับกระเฉงขึ้นมีพละกำลังมากขึ้นทีมงานเฉลยหน่อยข้อไหน
บีครับ
ข้ออะไรนะเห็นไหมเขาบอกแล้วข้อ A เห็นป่ะมึงตบมืออะไรแล้วมึงฟังเขาใหม่เฮ้ยเอาแรงม้ามาดู พวกมึงแกล้งกู อะไร รถดีเซลครับไมล์สูงต้อง Dynamic Commonrail 15W40 จาก PTT Lubricants ด้วย Clean and Lock เทคโนโลยีครับ ช่วยให้ประหยัดปกป้องตอบสนองไวประหยัดกว่าเพราะน้ำมันไม่ระเหยช่วยลดการกินน้ำมันปกป้องกว่าเพราะลดการสึกกร่อนเครื่องยนต์ถึง 51.2%โอ้โหจะพูดก็ต่อยปากอยู่ได้ตอบสนองไวเพราะช่วยรักษากำลังอัดตลอดการใช้งานใช้ได้ยาว ส่วนรถดีเซลไมล์น้อยกว่า 150,000 กิโลครับต้อง Dynamic Commonrail 10W30 ครับโอ้ไม่หยุดไม่หย่อนเลย สนุกมึงล่ะเอ้ยนอกจากสนุกมึงสนุกพุ่มกับด้วยโอ้ยแล้ววันนี้ครับขอบคุณพี่ขวัญ truck only ด้วยครับจะไปที่ไหนยังไงคุยกับใครติดตามกันครั้งหน้าครับ
ต่อยมันบ้างต่อยมันบ้างต่อยสิต่อยต่อยสิ
กูเกลียดพวกมึงสนุกพวกมึงกันใหญ่ละนั่งขำกันมีความสุขกันละ